กิฟซี่ไปขายแตงโมมาเบิ่งว่ามื้อนี้กิฟซี่สิขายได้จักหน่วยจักบาทอ่า
อยากพอผู้ชาย
นั่งหน้าพร้อมนะ
แมน
ให้ให้เขานั่งหลังคุณค่ะ
พี่น้อง
แตงโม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 ลูกโตโตรสหวานแตงโมกินตลามาใหม่เอ้ยแตงโมแตงโมแตงโม
บักโมจ้า บักโมบ่จ้าหวานหวานจ้า
แตงโมวะ
เดี๋ยวเอาไปแจกผู้เฒ่าไปนี่
แม่นจ้าไปแจกคุณค่ะ
ผู้เฒ่าอีแม่
เอาพี่นุ่นเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
เอาบักโมมาให้ รถอีแม่ไหล
พี่นุ่นพี่นุ่นพี่นุ่น
รถอีแม่ไหล
รถไหลพร้อมอ่ะพี่นุ่นอ่ะ
เอาจ้าดีนะจ้า ไปเลยจ้า
ยังก็กิฟซี่
กิฟซี่ขึ้นรถเออใช่แล้ว ไปกันต่อ
อะ ไปบักโม โอ้ยบักบักโมสุกไหม
บอกหม้อก็จะสูง
บักโมบอจ้า ฟรี yeah โอเค thank you เอาไปกินรถ โอ้ผู้สาวผู้สาวโอเคอันนี้ก็ผู้สาวคือกัน
สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาถ่ายคอนเทนต์บ้านบู นี่เบิ่งแต่ละมือแต่ละเว้นนี่สาวๆขายขายแตงโม อันนี้แนนซี่นุ่นนี่
ใช่
เรามาดูน้องกิฟซี่
มาโมไหมคะ
อ่ะเราสิพาน้องกิฟซี่เนี่ย ขับรถไปขายแตงโมในหมู่บ้าน
ไปเลยไปเลย
เออบ่แล้วก็ไปแล้วเนาะ
อ่า
โอโมไปกับกู
เดี๋ยวจะลองไปขายแตงโมที่ในหมู่บ้านดูดูดิว่าจะขายได้กี่ลูกเรามาดูกันนะคะ
มาครับ เดี๋ยวพา พาน้องกิฟซี่ไปขายแตงโมมาเบิ่งว่ามื้อนี้กิฟซี่สิขายได้จักหน่วยจักบาทอ่าเงินตัวนั้นก็สิเอาไปเพิ่นก็บ่ได้เอาไปหยังเพิ่นก็จะเอาไปเลี้ยงเด็ก เด็กที่เป็นนักศึกษานะ ตอนนี้แกชอบเลี้ยงเด็กมากเลี้ยงเด็กไว้หลายคนด้วยตากล้องพร้อมยังพร้อมที่จะอับปรีไปด้วยกันไหม <laughs> นี่เจอกันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในหมู่บ้านของเรานี่แหละแต่ว่าเฮาบ่ผ่านวัดแน่นอนครับย่านพาตื่น มาพี่น้องตอนนี้เริ่มออกไปแล้วออกจาก ออกจากหน้าห้องไปแล้ว ตอนแรกอะตอนแรกว่าบ่ได้ไปขายแค่เฮ็ดคอนเทนต์ขี่ผ่านหน้าบ้านเจ้าของซื่อๆแต่ว่าตอนนี้จะจะพาพี่ฝ้ายขับรอบหมู่บ้านเลยนะ จะจัดให้หนักเลย นี่อยู่ไฮอยู่หน้าครับ แดดจะฮ้อน อ่ะเดี๋ยวรอเบิงไปไปเฮ้า
ไม่มีพูดสีนี้อยู่คนหนึ่งสีเซ็กซี่ก็มูนะคะ
เนาะ แมน
พูดคุณแต่งว่าจ้า
ขอพ่อขอพ่อผู้บ่าวรอๆ
เอ้
อยากพ่อผู้ชาย
ย นั่งหน้าพร้อมนะ
แมน
ให้ให้เขานั่งหลังคุณค่ะ
พี่น้อง
แตงโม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 ลูกโตโตรสหวานที่รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมกินตลามาใหม่เอ้ยแตงโมแตงโมแตงโม ไอ้ บ้านไหนจะสวยบ้านไหนจานนี้ Let's go
บักโมจ้า บักโมบอจ้าหวานหวานจ้า ลูกค้าไปใส่บาทบักโม่บ่จ้า
แตงโมวะ
บ่เนาเด้อบ่เนา
อ่า
บ่เนาจ้า เร็ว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 
หมกโม่ปะจ้า
ร้อยร้อยร้อยลูกเศร้าจ้า
ชิมเบิ่งเอา
อืม
แซ่บบ่
เร็วเร็วเร็วสแกนได้บาอีโคดก็ได้ แตงโมขายยังไงจ่ายเงินมาแล้วก็บักโมไป ขายเลยจ้ายีหลาลูกสาว
แตงโมคนขายนั่นแหละมันเป็นตะกิน
บักโมมาจ้า
เอาแตงโมหรือหรือคนขายดีคะ เอาลูกไหนดีคะพี่
บักโม
เอาลูกยังไง สามลูกสาวไม่มีเลยค่ะ
อุ้มไปให้เลยใส่มา
ลูกยี่สิบค่ะ
พวกขี้เดียดแตงอย่างนี้แหละ
โอ้ย
อ่า
ขี้เดียดแตงแล้ววะ
นั่น
แตงลูกนี่ผมกินกินมาลงดอก
อ้า แม่ค่ะ แม่จ้าค่ะ
ชาวบ้านแม่นบ่ คือบ่หวัดดีปะ
เดี๋ยวเอาไปแจกผู้เฒ่าไปนี่
แม่นจ้าไปแจกคุณค่ะ
ผู้เฒ่าอีแม่
เอาพี่นุ่นเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
เอาบักโม่มาให้ รถอีแม่ไหล
พี่นุ่นพี่นุ่นพี่นุ่น
รถอีแม่ไหล
พี่นุ่นไลฟ์พร้อมอ่ะพี่นุ่นอ่ะ
เอาได้ดีแล้วจ้า ไปเลยจ้า
กิฟซี่ขึ้นรถเออใช่แล้ว อ่า ไปกันต่อ
อะ
หมายแรกก็ได้หกลูก แต่ว่าไอ้ฝ่ายแจกไปเหลืออยู่ ก็เอามาน้ำสองลูก อ่ารถแรกแจกแถม ลุยต่อครับ หมายที่สองเขาในหมู่บ้านแล้ว นี่เป็นหมู่บ้านของผมเองครับนี่หมู่บ้านที่ของผมเกิดหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่คือหมู่บ้านนี้ครับ ไป
เอาแล้วแล้วบักโม่จ้า อ่าบักโม่นะจ้าบักโม่เออสดสดเด้อจ้ามื้อนี้มากันเด้อบักโม่แดงๆกินแล้วแซ่บกินแล้วนัว
แมนจ้า
ชื่นอกชื่นใจกินเข้าไปกินแล้วมีแห้งจ้าบักโม่ บักโม่ อีลาบักโม่บ่จ้าอันแน่
เอ๊ะเอา
เอาบ่นี่ไอ้ได้ให้นี่อ่ะอ่ะมาเอาเลยลูกอ่ะ
ให้อีหลาเนี่ย เอาอีหลาป่ะ
บักโม่จ้าบักโม่ มามากินกันมาบักโม่มา กินแล้วก็มีแห้งอ่ะนะ
กินแล้วสดชื่นด้วย
กินแล้วก็สดชื่นแล้วก็มีแห้งอืม
แม น มาแม่หนู
จ้าบักโม่ค่ะเร็วๆมา
มาเอาหนูอ่ะ
เออมาเอาบักโม่จ้า
เนี่ย
อืม แดงมาก ไปบักโม่ อ๋อบักบักโม่สุกไหม
บอกหม้อก็ได้สูง
บักโม่บอจ้า เอ๊ะบุรีคือขายบ่ได้เป็นหยังวะอ่านี่บักโม่มาเอาบักโม่จ้า
จ้า
บ่ขายมือนี่แจก ขายบ่ได้เว้ย
บักละ
เอาไปจ้า
จ้า
อืมพอแล้วสามเพื่อละเพื่อละหน่วย
เพื่อนละหน่วย
อ่าบักโม่บักโม่แดงใจวาย บักโม่มาเอาเด้อ
อ่อน
แจกบ่ขายแต่แจก
ขายไม่ได้ ขายไม่ดีแจก
อืม
เออแจก
เอาบักโม่มาจ้า
ฮะ เออโอเคโอเค
ผู้สาวลงไปเลย บักโม่จ้าบ่ได้ขายแต่แจก เร็วๆไผอยากได้แจกอีแม่ เอาเร็วๆแจกบักโมแจกมะโม
แต่หม้อจ้าเนี่ย อุ้ยรถจะมา แตกบักโง่
บ่ขายแต่แจก
ไม่ขายแต่เน้นแจกค่ะ
บักโมมาเอาเด้อฮัลโหล แจกฟรีฟรี yeah โอเค thank you เอาไปกินรถ โอ้ผู้สาวผู้สาวโอเคอันนี้ก็ผู้สาวคือกัน โมมาแจกฟรี
คนละลูก
ขายบ่ได้แต่สร้างสามหมู่บ้านแล้วเออ
ขายพอดีก็เลยแจกค่ะ
คนจ้า
คนจ้าเนี่ยค่ะ อันนี้เอาให้ฟรีค่ะ
คนหินยีดนี่แหละ เอาให้แม่ค่ะ
ค่ะ
เอาไปทานเลย แซ่บๆ
ค่ะอันนี้ค่ะ เนียนค่ะ สวยสวย
ปักโม่จ้า
สี่
ปักโม่บ่จ้า
สี่ หก เจ็ด
บักโม่บ่จ้าบักโม่
นี่ก็ได้
บักโม่
โอ้
ทากูแน่ เห็นว่ากระทากันแน่
ขึ้นมาได้
ไป
ไป กลับบ้านเฮา
บักโม่จ้าบักโม่ หวานหวาน จ้า
หวานแห้งจ้าหวานหวานแดงๆจ้า
บักโม่หวานแห้ง มะโมจ้า อาด บักโม่บ่จ้า
นี่ครับหลังจากที่เฮาว่าสิไปขายแล้วสุดท้ายก็แจกครับแจกชาวบ้านครับเป็นเด็กเสียงหัวเราะเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับนี่แหละครับแก๊งบ้านบูเฮาก็จะมาลุยอีกขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเป็นการให้แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วครับนี่แหละครับลุยต่อไปครับฝากติดตามน้ำแค่ครับมื้อนี้ผมกับทีมงานกับพ่อไว้ก่อน ซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ ไป